นี่ขึ้นไปแล้วก็ผมว่าวปักเป้าจากกระดาษสมุดทุกคนขึ้นง่ายมากนะครับวิธีการทำก็ง่ายนะครับดูดิเล่นลมโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวเชียวก็เข้าฤดูการเล่นว่าวแล้วนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าหน้าว่าวนะครับนี่ดูโอ้โหเอาเอาติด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 ต้นตาลหรือเปล่าติดไหมไม่ติดนะครับนี่นิดเดียวเฉียวติดเลยสวยงามนะครับลมพัดพอดีเลยนี่โอ้โหคิดถึงตอนเป็นเด็กมากๆเลยทุกคนดู ขึ้นอย่างดีสวัสดีครับวันนี้พี่แมนพามาทำของเล่นว่าวปักเป้าทุกคนนี่
Wow.
ง่ายมากทำจากกระดาษสมุดแล้วก็ไม้ก้านมะพร้าวสามก้านแค่นั้นเองเลยทุกคนก่อนไปรับชมนะครับพี่แมนก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ได้นะครับว่าใครเคยเล่นแบบไหนบ้างโอเคไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยครับผม มาครับผมมาดูขั้นตอนวิธีการทำกันครับผมอย่างแรกเลยกระดาษสมุดนี่ใช้หน้ากลางนะครับง่ายมากดึงมาเป็นคู่แบบนี้ปุ๊บเปิดออกนะครับ โอเคปั๊บจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อมาเราก็ทำการพับมุมชนมุมแบบนี้นะครับนี่ให้เป็นแนวแบบสามเหลี่ยมนะครับนี่ ปุ๊บแล้วก็รีดนะครับเมื่อได้ที่แล้วก็รีดรีดให้มันตรงนะให้มันเรียบนะครับจากนั้นนะครับเราก็ใช้มีดหรือว่ากรรไกรนะครับคีบตัดแบบนี้เลยครับผมเมื่อเปิดออกมานะครับมันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับด้านคูณด้านแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับนำก้านมะพร้าวนะครับหนึ่งก้านนะครับตัดให้มันเท่าพอดีกับตัวโครงของว่าวของเรานะครับโดยเอาส่วนที่หนานะครับไว้ด้านบนนะครับเพราะตัวว่าวจะได้ดึงง่ายๆนะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาเศษกระดาษที่เราตัดไปเมื่อตะกี้เลยนะครับนี่พับครึ่งนะครับแล้วก็นำไปติดกาวนะครับแล้วเราก็จะใช้ติดในส่วนของก้านมะพร้าวยึดกับตัวกระดาษว่าวของเรานะครับผมตอนทากาวทาไม่ต้องเยอะนะครับทานิดเดียวพอจากนั้นนะครับนี่นำมาทาบแล้วก็รีดให้เรียบนะครับนี่ต้องรีดให้เรียบนะครับไม่งั้นมันจะหลุดได้เราจะติดกาวแค่นี้ก่อนนะครับจากนั้นก็ใช้ก้านมะพร้าวสองอันนะครับมัดรวมกันโดยใช้ก้านที่หนานะครับมัดประกบกันเข้าหากันแบบนี้เลยครับผมเพราะว่าส่วนปลายมันจะงอได้นะนี่ส่วนปลายไว้ใช้งอเอานะครับผมโอเคเมื่อมัดเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาไปทาบนะครับตรงบริเวณตัวข้อตรงอกของว่าวนะครับนี่วัดทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายให้มันเท่ากันนะครับหรือว่าถ้าใครแบบไม่ชำนาญนะครับก็วัดเป็นเซนติเมตรเอานะครับนี่โดยวัดจากจุดกึ่งกลางของตัวก้านมะพร้าวที่เรามัดคู่แบบนี้ได้เลยครับซึ่งขนาดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับกระดาษสมุดที่เราใช้ทำนะครับเมื่อได้เซนที่ต้องการแล้วนะครับก็วัดให้มันเท่ากันนะครับทั้งด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับเพราะถ้าวัดไม่เท่ากันอาจจะมีผลในส่วนของการเล่นว่าวได้นะครับเพราะว่าว่าวมันจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาเราจะมาติดในส่วนของบริเวณตรงอกนะครับนี่ตรงอกว่าวติดกาวแบบนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็แปะ ไประหว่างตรงตัวแฉกแบบนี้เลยครับตรงนี้สำคัญนะครับต้องติดให้แน่นไม่งั้นมันจะหลุดได้นะครับแล้วก็ติดตรงบริเวณปีกทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายได้เลยครับผมนี่รีดให้เรียบก็ขอบอกเลยว่าว่าวปักเป้าตัวนี้นะครับทำง่ายมากนะครับอุปกรณ์ก็มีแค่สี่อย่างนะครับหลักๆก็จะมีกระดาษสมุดก้านมะพร้าวกาวแล้วก็ เชือกครับผมเชือกที่ใช้กับว่าวปักเป้าตัวนี้นะครับจะเป็นเชือกเส้นด้ายนะครับโอเคเมื่อเราติดซ้ายขวาเสร็จแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาติดตรงบริเวณส่วนหัวนะครับเพราะว่าถ้าไม่ติดมันอาจจะเปิดได้ระหว่างมันเล่นลมนะครับเรียบร้อยครับผมตัวโครงว่าวของเราขั้นตอนต่อมาเราจะมาทำส่วนบริเวณหางนะครับจะมีสามหางนะครับนี่ตรงกลางแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายจะใช้กระดาษสมุดเหมือนเดิมนะครับใช้ก็ประมาณสองหน้านะครับโดยที่เราติดกาวไม่ต้องเยอะนะครับติดนิดเดียวพอนะครับนี่แบบนี้แล้วก็รีดให้เรียบนะครับแล้วก็ต่อกันให้ยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้นะครับจากนั้นนะครับเราก็ติดหางให้มันตรงกับตัวหางตรงกลางนะครับนี่อย่าให้มันเอียงซ้ายหรือเอียงขวานะครับเพราะว่าอาจจะทำให้ตัวว่าวมันหมุนได้นะครับด้านขวาด้านซ้ายพี่แมนจะใช้แค่อย่างละแผ่นนะครับนี่แบบนี้เลยส่วนหางตรงกลางจะใช้กระดาษสมุดสองแผ่นครับผมเรียบร้อยครับนี่ตัวว่าวของเรานะครับปึ๊บ หางยาวมากส่วนขั้นตอนต่อมานะครับที่เราจะทำนั่นก็คือเจาะตัวอกนะครับนี่ ใช้ก้านมะพร้าวนะครับตัดให้แหลมนะครับแล้วก็เจาะไขว้แบบนี้นะครับ เจาะไขว้ไว้สอดเชือกเส้นด้ายนะครับปึ๊บเจาะเข้าไปนะครับทั้งในส่วนอกแล้วก็ส่วนท้ายแบบนี้นะครับสองรูจากนั้นเราก็ทำการสอดเชือกเข้าไปนะครับนี่ทะลุแล้วก็เสียบวนแบบนี้นะครับแล้วก็ทะลุอีกด้านหนึ่งแล้วก็ยึดนะครับ การยึดผูกนะครับต้องยึดให้แน่นนะครับไม่งั้นมันจะหลุดได้นะครับทุกคนจากนั้นเราก็มัดช่อตายได้เลยนะครับนี่มัดสัก สองสาม ทบก็ได้นะครับเมื่อมัดตัวอกเสร็จแล้วนะครับจากนั้นก็วัดขนาดนะครับโดยใช้เชือกที่เราจะใช้เล่นนะครับให้เท่ากับตัวปีกนะครับนี่วัดตัวปีกแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดแล้วก็สอดมัดได้เลยครับผมว่าวปักเป้านะครับเป็นว่าวที่ทำง่ายที่สุดแล้วนะครับในบรรดาว่าวใหญ่ทั้งหลายนะครับผมซึ่งว่าวปักเป้านะครับจะเล่นกันอย่างแพร่หลายนะครับทุกภาคเลยไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้อีสานออกตกหรือว่าภาคกลางก็เล่นนะครับเมื่อเราทำการผูกในบริเวณส่วนล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเราก็จะมาผูกช่อไว้สอดเชือกเพื่อที่จะใช้เล่นเลยครับผม ตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับโอเคเดี๋ยวพี่แมนจะเล่นให้ดูนะครับว่ามันขึ้นได้หรือไม่นะครับมาดูกันเลย นี่ขึ้นอยู่นะครับลมล่างตีขึ้นเป็นลมบนแล้วนะครับปุ๊บ เรียบร้อยครับผมขึ้นสวยงามมากก็สามารถไปทำเล่นกันได้นะครับทำง่ายมากนะครับวิธีนี้โอ้โหดูดิ ลมว่าวมาแล้วนะครับทุกคนก็เห็นพี่ๆน้องๆแถวบ้านนะครับเห็นคาดว่าวแล้วก็มาเล่นกันอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะติดต้นตาลหรือเปล่าทุกคนนี่ดูดูดูลมตีเข้าต้นตาลนะโอ้โหติดไม่ติด โอ้จะติดไม่ติดนะครับนี่ลมตีออกแล้วนะครับโอ้โหเกือบติดต้นตาลโตนดดูสิทุกคนโอ้โหเล่นลมติดลมบนแล้วนะครับแบบนี้นะครับใครอยู่ภาคไหนชอบเล่นว่าวอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับแต่ละภาคมันก็จะมีแบบว่าวเด่นๆของภาคนั้นๆนะครับอย่างเช่นภาคกลางนะครับก็จะมีว่าวปักเป้าว่าวดุยดุยนะครับว่าวหางนะครับส่วนภาคเหนือก็จะเป็นพวก เป็นรูปแบบสัตว์ต่างๆอ่ะ เช่นว่าวงูว่าวนก ตะวันออกก็จะมีอย่างเช่นว่าวอีลุ่มนะครับว่าวหัวแตกนะครับ ส่วนอีสานก็จะเป็นเชิงแบบว่าวอีลุ่มว่าวหางนะครับ หรือว่าว่าวดุยดุยนะครับ ก็จะมีแบบว่าวประทุนนะครับ ส่วนภาคใต้เนี่ยคนนิยมกันมากนะครับ ว่าวนกยูง ว่าววงเดือนนะครับ วงเดือนนี้เล่นเยอะนะครับ ว่าวปลาวาฬว่าววัวว่าวควายนะครับ โอ้เยอะมาก แต่ของภาคใต้จะมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนั่นก็คือจะมีการใส่ธนูนะครับ หรือว่าสนูนะครับ หรือที่ภาคใต้เขาเรียกว่าแอกว่าวนะครับ จะใส่ตรงบริเวณหัวนะครับแต่ส่วนมากว่าวที่ขึ้นชื่อของทางภาคใต้ก็จะเป็นว่าวจุฬาว่าววงเดือนสองว่าวเนี้ยขึ้นชื่อนะครับ นี่โอ้โห ชอบนะชอบนะทุกคนใครชอบเล่นว่าวก็สามารถไปทำสูตรนี้กันได้นะ วิธีเล่นการทำสูตรเนี้ยง่ายทำแป๊บเดียวก็เล่นได้เลยนะครับ นี่ ส่วนช่วงเวลาการเล่นนะครับ ก็จะเป็นประมาณเดือนมกราถึงเดือนเมษานะครับ เพราะว่าลมค่อนข้างแรงนะครับ จะไม่ค่อยมีฝนสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเดือนอื่นจะเป็นเดือนฝนนะครับผม ก็โอเคครับผมสำหรับการทำว่าวปักเป้าจากกระดาษแล้วก็ก้านมะพร้าวนะครับ ไปทำเล่นกันได้ทุกคน ก่อนจบพี่แมนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่แมนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่แมนต่อไปนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณครับลาไปด้วยการเล่นว่าวตอนเย็นๆแบบนี้นะครับ โอเค ใครที่ดูจนจบมาถึงณจุดๆนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ See you ทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม